ด้วยความมุ่งมั่นนำพาองค์กรสู่ความก้าวหน้าระดับมาตรฐานโลก การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของบุคลากรและสินค้า ด้วยวิวัฒนาการก้าวล้ำของเทคโนโลยีมาตรฐานสากล สร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจและสังคมไทยมาโดยตลอด ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ก้าวไกลระดับโลก ศรีไทยซุปเปอร์แวร์กลุ่มบริษัทผู้ผลิตสินค้าพลาสติกระดับแนวหน้าแห่งหนึ่งในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก มีพัฒนาการยาวนานมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ก่อตั้งขึ้นโดย ดอกเตอร์สุมิตร เลิศสุมิตรกุล ปัจจุบันศรีไทยซุปเปอร์แวร์มีโรงงานผลิตสินค้าพลาสติกและเมลามีนคุณภาพมาตรฐานโลกรวม สี่ แห่ง คือโรงงานสาขาถนนสุขสวัสดิ์กรุงเทพมหานคร สาขาบางปู จังหวัดสมุทรปราการ สาขาอมตะนคร จังหวัดชลบุรี และสาขาโคราช จังหวัดนครราชสีมา โรงงานสาขาถนนสุขสวัสดิ์กรุงเทพมหานคร เป็นที่ทำการสำนักงานใหญ่ของโรงงานทุกแห่ง และที่ทำการสำนักงานใหญ่ของธุรกิจขายตรง superware directsales ธุรกิจเครือข่าย S Nature และเป็นโรงงานผลิตสินค้าพลาสติกประเภทกล่อง ซี ดี และ ดี วี ดี โรงงานสาขาบางปู ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ผลิตสินค้าพลาสติกประเภทเปลือกหม้อแบตเตอรี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ โรงงานสาขาอมตะนคร ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร จังหวัดชลบุรี ผลิตสินค้าพลาสติกประเภทเฟอร์นิเจอร์พลาสติก โต๊ะ เก้าอี้ ภาชนะบรรจุอาหารและเครื่องดื่ม ลังบรรจุขวดน้ำอัดลม แพลเลต ถังขยะขนาดใหญ่ ถังบรรจุสี ถังเคมี ชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้า ชิ้นส่วนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ รวมทั้งลังบรรจุชิ้นส่วนอุตสาหกรรม และเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องในโอกาสครบรอบก่อตั้ง สี่สิบห้า ปี ของบริษัทศรีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินดามาตย์ ทรงมีพระกรุณาธิคุณ เสด็จทรงเปิดโรงงานแห่งที่สองของบริษัทศรีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน สาขาอมตะนคร ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร จังหวัดชลบุรี โรงงานแห่งใหม่นี้ติดตั้งเครื่องจักรอุปกรณ์ทันสมัย สามารถประหยัดพลังงานจากขบวนการผลิตได้ถึงกว่าร้อยละหกสิบ และเป็นโรงงานแรกที่ติดตั้งอุปกรณ์การผลิตภาชนะบรรจุอาหารและเครื่องดื่ม โดยใช้เทคโนโลยีติดฉลากบนภาชนะจากแม่พิมพ์ที่ผลิต หรือ In-Mold Labeling และจากการติดตั้งคอมพิวเตอร์ระบบแสดงภาวะความเป็นจริงณขณะนั้น หรือ Real Time ทำให้สามารถดูและควบคุมแผนการผลิต ประสิทธิภาพการผลิต ตลอดจนสินค้าคงคลัง ณ สถานที่ทุกแห่งทั่วโลก โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์พลาสติกทั้งสามโรงงาน มีกำลังการผลิต สี่หมื่น ตันต่อปี กรรมวิธีการผลิตสินค้าพลาสติก เริ่มจากการนำเม็ดพลาสติกเข้าผสมกับเม็ดสีตามประเภทผลิตภัณฑ์ ด้วยเครื่องดูดที่มีประสิทธิภาพ เม็ดพลาสติกจะถูกดูดไปตามท่อ เข้าผสมกับเม็ดสีที่เครื่องฉีดในอัตราส่วนที่ถูกต้อง สีของพลาสติกเหล่านี้หากใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าพลาสติกที่เกี่ยวข้องกับการบริโภค จะใช้สีประเภทสีสัมผัสอาหารได้ หรือ Food Contact Grade เมื่อเม็ดพลาสติกและเม็ดสีผสมกันจนได้ที่แล้ว สกรูจะอัดเม็ดพลาสติกให้ผ่านไปที่ส่วนทำความร้อน ด้วยอุณหภูมิ สองร้อยถึงสองร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส พลาสติกเหลวจะถูกอัดผ่านหัวฉีดไปยังแม่แบบด้วยแรงอัด ห้าพัน ถึง สี่หมื่น ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ชิ้นงานพลาสติกจะขึ้นรูปตามแม่แบบ จากนั้นจะผ่านการหล่อเลี้ยงด้วยน้ำเย็นที่อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ชิ้นงานก็จะแข็งตัว ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ให้ความสำคัญกับการตรวจคุณภาพด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย ทั้งด้านกายภาพและการทดสอบทางเทคนิค เพื่อได้ชิ้นงานที่ประณีตสวยงาม และคุณสมบัติตามมาตรฐานระดับสากล ด้วยความเป็นผู้นำด้านการผลิตผลิตภัณฑ์พลาสติก ศรีไทยซุปเปอร์แวร์สามารถรังสรรค์ชิ้นงานจากพลาสติกได้หลากหลายรูปแบบ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีส่วนแบ่งตลาดประมาณร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบ เกียรติยศอันน่าภาคภูมิใจสำหรับสินค้าพลาสติกก็คือ เราได้รับเครื่องหมายมาตรฐาน ยู แอล จากสถาบัน Underwriter Laboratory Incorporated สหรัฐอเมริกา ได้รับลิขสิทธิ์การผลิตแพลเลตพลาสติกจากชิลเลอร์แห่งประเทศเยอรมนี ฝาปิดขวดจาก Universal Closure ซึ่งเป็นฝาปิดขวดน้ำอัดลมที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินณโรงงานสาขานครราชสีมา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรมสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา เพื่อทรงเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งโรงงานแห่งนี้เป็นที่ผลิตถ้วยชามเมลามีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่งสินค้าไปจำหน่ายยังประเทศต่างๆ ร้อยกว่าประเทศทั่วโลก ไม่เพียงเป็นผู้นำในการผลิตผลิตภัณฑ์พลาสติกชั้นนำของเอเชีย ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ยังก้าวขึ้นสู่ผู้นำในการผลิตผลิตภัณฑ์เมลามีน เครื่องจักรผลิตผลิตภัณฑ์เมลามีนกว่า สามร้อย เครื่อง เรียงรายอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างใกล้ชิดของบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ สามารถผลิตผลิตภัณฑ์เมลามีนได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตันต่อปี ขั้นตอนการผลิต เริ่มจากการนำวัตถุดิบเมลามีนมาชั่งตามน้ำหนักที่กำหนด เข้าเครื่องอบที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเซลเซียส เพื่อไล่ความชื้น และให้วัตถุดิบเมลามีนจับกันเป็นก้อน นำวัตถุดิบเมลามีนที่ผ่านการอบแล้ว ใส่ในแม่แบบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ด้วยแรงอัดประมาณ สองร้อย กิโลกรัม ต่อหนึ่งตารางเซนติเมตร วัตถุดิบเมลามีนจะหลอมละลายไปตามแบบพิมพ์ ทิ้งไว้ประมาณ สอง นาที เปิดแม่แบบออกจะได้ภาชนะเมลามีนชนิดสีเดียวไม่มีลวดลาย ความสวยงามหลากหลายรูปแบบของลวดลายบนผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของศรีไทยซุปเปอร์แวร์ มาจากการรังสรรค์ที่มีประสบการณ์ทางด้านการตลาดและศิลปะ จนได้ลวดลายบนแผ่นกระดาษ เมื่อผ่านขั้นตอนทางเคมีจะกลายเป็นแผ่นลวดลาย เมื่อนำแผ่นลวดลายมาวางลงบนภาชนะในแม่แบบตรงตำแหน่งที่กำหนดแล้ว อัดแม่แบบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ด้วยแรงอัดประมาณ สองร้อย กิโลกรัม ต่อหนึ่งตารางเซนติเมตร ทิ้งไว้ประมาณ สอง นาที แผ่นลวดลายก็จะละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกับภาชนะเมลามีน ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ได้เพิ่มขั้นตอนพิเศษด้วยการเคลือบภาชนะเมลามีนด้วยสารเมลามีนชนิดโปร่งใสอีกครั้ง เพื่อให้ภาชนะเมลามีนทุกชิ้นเกิดความแวววาวและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น จากนั้นจึงนำไปตกแต่ง ตรวจสอบคุณภาพ และเข้าสู่แผนกการบรรจุหีบห่อต่อไป ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ได้ส่งสินค้าไปจำหน่ายยังประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ส่งสินค้าไปจำหน่ายยังสาขาต่างๆของห้างไอเกีย ได้รับเอกสิทธิ์จากวอลต์ดิสนีย์สหรัฐอเมริกา ให้ใช้ตัวการ์ตูนต่างๆที่มีชื่อเสียง พิมพ์ลงในภาชนะเมลามีนแต่ผู้เดียวในประเทศไทย นอกจากนั้นยังผลิตผลิตภัณฑ์เมลามีนให้แก่สถาบันต่างๆ ภัตตาคาร โรงแรม ตลอดจนสายการบินหลายสายทั่วโลก ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ ผลิตผลิตภัณฑ์เมลามีนภายใต้เครื่องหมายการค้า superware เอกตรา ฟลาเวอร์แวร์ แวนด้า ยูนิก้า และเมลามีนแวร์ สินค้าเหล่านี้จะนำสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศ โดยผ่านช่องทางการจัดจำหน่ายหลายช่องทาง รวมทั้งผ่านระบบขายตรงของศรีไทยซุปเปอร์แวร์ ซึ่งใช้นักขายตรงกว่า หนึ่งแสน คนทั่วประเทศ ด้วยวิสัยทัศน์กว้างไกลของผู้บริหาร นายสนั่นอังอุบลกุล โครงการจากหิ้งสู่ห้าง สร้างแบรนด์ไทยสู่สากล ได้นำผลงานวิจัยนวัตกรรมใหม่คุณภาพสูงของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มาผลิตสินค้าและทำการตลาด สร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักด้วยระบบการตลาดแบบเครือข่าย S Nature ผลิตภัณฑ์ตัวแรก S Nature จากคุณประโยชน์สูงค่าของมังคุด ราชินีแห่งผลไม้ มาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม หลังจากเปิดตัวธุรกิจได้ไม่นาน ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้บริโภค สร้างรายได้และความมั่นคงให้นักธุรกิจอิสระที่เข้ามาร่วมธุรกิจจำนวนมาก จากความตั้งใจจริงในการบุกเบิกสร้างสรรค์สินค้าและการบริการมาโดยตลอด ทำให้ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ได้รับรางวัลต่างๆอย่างต่อเนื่อง ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการผลิตด้วยการทำงานแบบครบวงจร มีศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ อาร์ แอนด์ ดี Center และฝ่ายครีเอทีฟทำหน้าที่ร่วมคิดร่วมออกแบบผลิตภัณฑ์พลาสติกและเมลามีน ด้วยคอมพิวเตอร์ระบบ แคด แคม System สามารถออกแบบผลิตภัณฑ์และลวดลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั่วโลกได้อย่างลงตัวและดีที่สุด ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ตระหนักดีว่า ในการแข่งขันที่เข้มข้นทางธุรกิจระดับสากล วิถีทางสู่ความสำเร็จคือ การพัฒนาทั้งทางด้านการบริหารเทคโนโลยีและบุคลากรไปพร้อมๆกันอย่างต่อเนื่อง และการใช้นโยบายร่วมทุนกับบริษัทต่างประเทศ สร้างความเชื่อมั่นให้กับบริษัท จนสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงในตลาดธุรกิจระดับโลก โดยเฉพาะการร่วมทุนกับบริษัท Lock and Lock ประเทศสาธารณรัฐเกาหลี ในด้านการพัฒนาบุคลากร ศรีไทยซุปเปอร์แวร์เน้นการเพิ่มทักษะด้านวิทยาการ ปลูกฝังวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ด้วยอุดมการณ์ สี่ เอส แข็งแกร่ง ก้าวไกล ฉับไว มีระบบ เชื่อมประสานการทำงานทุกขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ความก้าวหน้าของศรีไทยซุปเปอร์แวร์มาจากการร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวของผู้บริหารและพนักงานทั้งองค์กร จากรากฐานอันแข็งแกร่งนับแต่วันเริ่มต้น วันนี้ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ ยืนอย่างมั่นคงบนเวทีโลก และยังพัฒนาก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อนำไทยไปสู่ระดับโลก